เอ๊ะ ใครมานั่งข้างผมเนี่ย บอกมานะครับว่าใครกลัวนะเนี่ยกลางค่ำกลางคืนแล้ว
นภาอะไรเนี่ยชอบมานั่งตรงนี้ทุกวันเลยนะจ๊ะ
อ๋อ คุณแม่เชียงเหรอ ก็ว่าแล้วว่าใคร น้องๆเนี่ยน่าจะนอนกันหมดละ
อยู่ทางนี้จ้า
อ๋อเซลเล่น ถึงตาจะบอดแต่หูดีนะอย่าบอกใครเลย
ไม่ว่านภากลับเข้าห้องไปนอนก่อนไหมจ๊ะ
อ๋อก็ดีเหมือนกันนะครับ เริ่มง่วงละอ้อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ เดินเข้าบ้าน ซ้าย ขวา เอ๊ะ ทางไหนนะเนี่ย
เฮ้ยนึกว่าจะจำทางได้ซะอีก
ข้างหน้าเป็นไม้ลื่นอ่ะใช่ไม่ไม่ใช่อ่ะอ่ะถึงตรงไหนแล้วเนี่ย อ๋อถูกทางแล้วถูกทางแล้ว จะได้นอนสักทีละ โอ๊ะอะไรเนี่ย เฮ้ย อยากจะมองเห็นเจ้าเหล่าดวงดาวจัง ความปรารถนาเราเนี่ยจะเป็นจริงในสักครั้งบ้างไหมนะ เอ๊ะ แต่จะว่าไปมันก็เหมือนจะเคยเป็นจริงนะ แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร สาธุ ถ้าท่านดวงดาวฟังอยู่ ขอให้สิ่งที่ผมอธิษฐานไป เป็นจริงด้วยเถิด เพื่อตัวผมเอง และตัวของ เอ๊ะ ใครน่ะ